สวัสดีครับ ผมชื่อนายวรินทร เณรจาที รหัส หก สาม สี่ หนึ่ง ห้า ศูนย์ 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 สี่ วันนี้จะมานำเสนอขั้นตอนที่ ห้า นะครับ ขั้นตอนการนำไปประยุกต์ใช้ คือผมนำชุดคิดไฟวงจรกระพริบ ติดสลับกันน้ำเงินกับแดงนะครับ นำมาประยุกต์ใช้กับตัวโดรนพ่นยานะครับ เนี่ยครับคือชุดคิด เนื่องจากโดรนพ่นยานะครับ ไม่เวลาทำการบินไปแล้วในเวลากลางคืน อาจจะไม่รู้ว่าตัวไหนข้างหน้าโดรนหรือตัวไหนข้างหลังโดรนนะครับ จึงทำให้คนบังคับนั้นงงได้และอาจบังคับได้ไปผิดทางนะครับ และเมื่อได้ติดไฟกระพริบชุดนี้ไป ก็จะสามารถรับรู้ได้ว่าตรงไหนข้างหน้าตรงไหนข้างหลังนะครับ ซึ่งไฟกระพริบชุดนี้ผมได้ติดไว้ตรงข้างหน้านะครับ เพื่อได้รับรู้ว่าข้างหน้าโดรนอยู่ตรงนี้ เมื่อบินไปไกลๆนะครับ จะได้รู้และบังคับกลับมาได้ง่ายนะครับ เพื่อสะดวกนะครับ นี่คือโดรนพ่นยานะครับ นี่ครับไฟชุดคิดไฟกระพริบครับ ขอบคุณครับ